想到想到自己那个，我
有講咩嘅，即係好似นายก嚟。
น่ามาเลย
ทอดปลาแกงส้ม ปลาทอดแกงส้ม
น้ำยำด้วยไหม
ทำอะไรกินกิน แล้วกินน้ำตรงไหน
มันอยู่จากสายไหน แย่
ไปเลย เอออย่างนี้
นี้ทางร้านอาหารบ่อปลานิลสายน้ำไหลโกหงิ่วนะครับ ทราบว่านายกรัฐมนตรีจะเข้ามาทานอาหารที่ร้าน เราก็ได้เตรียมเมนูเอ่อเป็น signature ของทางร้านก็คือ หุยปลานิลซาซิมิปลานิลปลานิลทอดน้ำปลาปลานิลสามรสแล้วก็แกงส้มผัดผักน้ำน้ำมันหอย ก็คือเตรียมไว้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทาน ก็คือจุดเด่นของปลานิลสายน้ำไหลก็คือเนื้อจะไม่มีกลิ่นดินกลิ่นโคลนแล้วก็กลิ่นคาวทำกับข้าวอะไรก็อร่อยครับผมเนื้อจะเด้งแล้วก็หวานครับตอนนี้เเราจะทำเป็นกลุ่ม จี ไอ ในการเลี้ยงปลานิลให้ได้คุณภาพ ก็คือจะได้ส่งเสริมไป ขายต่อที่อื่นได้อย่างมีคุณภาพครับผม เสนอว่าปลานิลเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ แล้วก็อยากให้ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงปลานิลมากขึ้น เพื่อให้พอในกับ รองรับในกับตลาดในตัวเบตงเอง เพราะว่าในตัวเบตงเองปลานิลก็ยังไม่พอขาย แล้วสามารถถ้าเกิดจะทำ จี ไอ ได้มีคุณภาพ เราก็สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ มันจะสร้างชื่อให้กับประเทศด้วย แล้วก็ในคนในพื้นที่ได้มีรายได้ มากขึ้นครับผม